ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะรองเจ้าคณะภาคเก้า ยกฉัตรหอพระไตรปิฎกและรูปเหมือน ณ วัดบ้านนาโนน อำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิระเมธี กวิพัฒน์ สุขเมธี ปริยนธรรมเก้า รองเจ้าคณะภาคเก้า ได้เป็นประธานในพิธียกฉัตรหอพระไตรปิฎกและรูปเหมือนหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสี โดยมีหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสี วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร นำคณะสงฆ์และมีนายพระสินธาสิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัย นำพุทธศาสนิกชนในจังหวัดศรีสะเกษร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสีกล่าวค่ะว่า พระธาตุหนุนดวงใช้ปัจจัยในการก่อสร้างประมาณ สองร้อย ล้านบาท โดยมีศรัทธามาจากการทำบุญของลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวจีน และในวันนี้มีพิธีการทอดถวายกฐินสามัคคี พิธียกฉัตรหอพระไตรปิฎกและรูปเหมือน ได้จตุปัจจัยยอดทอดกฐินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อนำจตุปัจจัยไปร่วมสมทบบูรณะพระธาตุหนุนดวงวัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในจังหวัดศรีสะเกษและต่างจังหวัดได้สักการะกราบไหว้ขอพรหนุนดวงต่อไป เจดีย์พุทธาคมรัตนญาณมุนีศรีนครลำดวน หรือพระธาตุหนุนดวง ตั้งอยู่ที่วัดนาโนน ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เกิดขึ้นจากปฏิปทาความตั้งใจของพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ หรือที่ลูกศิษย์รู้จักในนามหลวงพ่อสมบูรณ์ รัตนายาโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร มีฐานเจดีย์ชั้นหนึ่งกว้างหนึ่งไร่ เป็นวงกลมเปรียบดังโลก ชั้นที่สองเป็นทรงกลมหมายถึงสวรรค์ ชั้นที่สามมีลักษณะเป็นแปดเหลี่ยม อันหมายถึงมรรคแปด คือหนทางสู่การดับทุกข์ เป็นเจดีย์ทรงศิลปะร่วมสมัย หลวงพ่อได้คิดออกแบบมาจากเจดีย์จามเทวี และพระธาตุพนม ฐานเจดีย์เป็นดอกบัวอันหมายถึงการสักการะบูชาพระพุทธเจ้า มีความสูงจากฐาน ห้าสิบสอง เมตร ไม่รวมฉัตร เจดีย์มีเก้าชั้นหมายถึงโลกุตตรธรรม อันได้แก่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์บูรพกษัตริย์ไทย ตลอดจนบรรพบุรุษให้เป็นที่สักการะบูชาของคนไทย คู่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้ขอพร พระธาตุหนุนดวงค่ะ ด้านพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าชาวศรีสะเกษทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมผู้พิพากษาหัวหน้าศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัด อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษาและพยาบาล ได้พร้อมใจร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณร โดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุทธ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นการแสดงความจงรักภักดี และต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่วงการแพทย์และสาธารณสุขของไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือองค์สมเด็จย่า พระผู้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า พระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทย และพระมารดาแห่งปวงพยาบาลไทย พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติ ทรงเสียสละอุทิศพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินไปในท้องถิ่นธุรกันดาร ไปเยี่ยมเยือนบำรุงขวัญกำลังใจ แก่ข้าราชการทหารตำรวจ อีกทั้งไปขจัดความทุกข์ยากลำเค็ญของราษฎรผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ตามแนวชายแดนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ ทรงสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้พระสงฆ์นิกรที่อยู่ถิ่นทุรกันดารห่างไกล ได้มีการศึกษาที่ดี ทรงริเริ่มจัดตั้งหน่วยแพทย์พอสวขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือและรักษาผู้ป่วยในท้องที่ทุรกันดารตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงมุ่งหวังตั้งพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจให้เกิดประโยชน์สุขแก่ปวงประชาราษฎร์เป็นสำคัญค่ะ และอำเภอราศีสไลยร่วมกับท้องถิ่นจัดกิจกรรมราศีสไลยร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินถวายในหลวงค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลว่านคำ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม ราศีสไลยร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน โดยอำเภอราศีสไลยได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลว่านคำและกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนทั้ง สิบสาม หมู่บ้านได้ร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินถวายในหลวงโดยร่วมการปลูกทั้งในสถานที่ราชการและในหมู่บ้านของตนเอง นายสราวุธทรงโฉมนายอำเภอราศีสไลยกล่าวว่ากิจกรรมราศีสไลยร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินเป็นการรวมพลังทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและภาคประชาชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษาครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งสนับสนุนให้ประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้และปลูกป่าพร้อมทั้งบำรุงรักษาต้นไม้ให้เจริญเติบโตงอกงามอันเป็นการสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้อันจะก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการถวายความจงรักภักดีขณะเดียวกันเป็นการร่วมฟื้นฟูป่าไม้ในชุมชนให้อุดมสมบูรณ์ที่ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้และยังเป็นการช่วยป้องกันและลดผลการกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศลดมลภาวะเป็นพิษจากฝุ่นและหมอกควันลดภาวะโลกร้อนควบคู่การสร้างคาร์บอนเครดิตด้วยการปลูกต้นไม้ในสถานที่ราชการพื้นที่สาธารณประโยชน์ป่าชุมชนศาสนสถานสถานศึกษาตลอดจนสองข้างทางสาธารณะหรือที่ดินส่วนบุคคล นายอำเภอราศีสไลยยังกล่าวอีกว่าเพื่อผนึกพลังท้องที่ท้องถิ่นเป็นหนึ่งเดียวสู่การร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินถวายในหลวงอำเภอราศีสไลยจึงได้คิกออฟทั้ง สิบสี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ประชาชนปลูกต้นไม้ในที่ดินของตนเองทุกครัวเรือนขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลว่านคำได้ทำการมอบพันไม้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นเพื่อให้ประชาชนในตำบลว่านคำทั้ง สิบสาม หมู่บ้านได้นำไปปลูกในที่ดินของตนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
เลิกเหล้าได้สามเดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุง จนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
อืม เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่สามเดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี เออ คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามาสามเดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้องสามเดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ฮะก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่สามเดือน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย